โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ Zeros Gamer นะครับในเกม Dead by Daylight วันนี้เราจะมาเล่นเป็น Survivor กันนะครับในตัวที่มีชื่อว่า The White นั่นเอง โดยวันนี้ผมตั้งใจว่าผมเนี่ยจะเป็นนักปั่นไฟในตำนานนะ จะเน้นปั่นไฟอย่างเดียวเลยให้เพื่อนเราแบกการจุกไปเพราะว่า เรายัง skill จุกของเรามันยังไม่คมเท่าไหร่นะจะได้นอนดมหญ้านะฮะ เรามาดูกันนะครับว่าเราจะเป็นยังไงครับเราจะรอดหรือเราจะร่วงนะฮะ จะรอดกันกี่คนหรือจะเละกันทั้งหมดนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรถเสียงอะไรผ่านก็ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าเนี่ยผมบ้านผมมันอยู่แถวๆถนนนะฮะ ก็จะมีรถผ่านบ่อยหน่อย แต่มันช่วงโควิดอะเนาะไม่รู้ว่าเข้าไปไหนกัน ก็ควรจะกักตัวกันอยู่บ้านไหมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันในเกมดีกว่านะครับเอ้ยคือเกือบพอจะพูดเกือบหลุดแล้ว เฮ้ยฆาตกรมาแล้ว ตัววินวอล์กเหรอ โอ้โหโดนไปก่อนหนึ่งทีเลยจ้า มีตัวเทมตรงนั้นเลย เรียบร้อยเกมไวเป็นหนึ่งที ก็บอกแล้วว่ายังจุกไม่คมอ่ะ ตายแล้วเหรออย่างนี้ เริ่มต้นไม่ดีเลยฮะ เกมไวมากๆครับ เพี้ยน มันวิ่งออกไปแล้วเพี้ยน ไปนู่นนะไปนู่นแล้ว สองคนปั่นไฟอีกหนึ่งคนก็ปั่นไฟ โอเคครับสรุปว่าเพื่อนเราเป็นนักปั่นไฟตำนานนะส่วนเราก็นั่นแหละอย่างที่เห็นนะเป็นนักโดนแขวนในตำนาน <laughs> อ้าวเสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง เฮ้ย วินวอล์กมาอีกแล้ว เพื่อนระวังนะเพื่อน มันจะเห็นนายมันเห็นนายแล้วเพื่อน เอายัง ผมว่าผมได้เข้าเฟส2แน่เลย ถ้าเป็นแบบนี้นะ มันไปหาเครื่องเสร็จแล้วเพื่อนวิ่งมา เราไม่อยากเข้าเฟส2เพื่อนยกเราก่อนที่เราจะเข้าเฟส2เร็ว สวยเพื่อน อ้าย มาหิวเนี่ย เฮ้ย เพื่อนเรามาหิวแล้วละ มาแล้ว เราขอโทษเพื่อน เราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างสั้น ตามเราหรือเปล่าเนี่ย วิ่งยาวๆเลย เพื่อนเราล้มแล้ววิ่งยาวๆเลยแล้วน่ะ หิวหน่อยหิวหน่อย โอ้ซะ <laughs> ร้องซะ ไปนายไปช่วยเขาเราจะไปปั่นไฟ เพื่อนไปช่วยเพื่อนหน่อยเร็วเราจะไปปั่นไฟ ยูฮู หาเรื่องโดนตีอีกแล้วนะเรา ไม่มาใช่ไหม ไม่มางั้นปั่นไฟนะ มีกล่องไหมเนี่ย มีกล่องให้เปิดไหม อยากได้กล่อง เพื่อนเราช่วยกันนะฮะ ไม่มีกล่องให้เปิดด้วยแถวนี้ ไม่เป็นไร ปั่นไฟอย่างเดียวกัน ขอขึ้นไปหาเพื่อนหน่อยนะ เพื่อนหิวหน่อย เออ เอาหิวหิว เพื่อนเราเจอเครื่องปั่นไฟข้างล่าง เราลงไปปั่นไฟกันเถอะ เราจะล้มอีกหนึ่งครั้งไม่ได้ เราต้องรอดนะทุกคน ตามมา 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 ตามมาเพื่อน ตามมา มันเห็นเราแล้ว ถ้าตามเราไปอย่างนี้แล้วก็ ถ้าไม่ตามเรามาแล้วก็จะปั่นไฟ แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องเนียนๆวิ่ง ฟืบ อย่างนี้ แต่ว่าเราจะไม่ ไปไหนไกล เราจะเดินเล่นอยู่แถวนี้อีกนานไหมเนี่ย ไปก็ไม่ปั่น โอ้ยเนาะ เอาไม่มีกล่อง เอาอยู่นู่น ขอเปิดกล่องหน่อย จ้ะ มันอารมณ์อีกแล้วอ่ะ มันแขวนครั้งแรกไม่เป็นไรหรอก นี่ปั่นกับเพื่อน ใช้กล่องเครื่องมือด้วย เร็วเป็นพิเศษ ไปเลยเพื่อน ปั่นกันยาวๆ มาหรือเปล่า อ๋อ ไม่มาอยู่ข้างบน ล้มอีกหนึ่งจ้า ต้องไปช่วยนะ ไม่งั้นตายนะคนนั้นน่ะ ไปเพื่อน ไปเพื่อน ไป ไป เราบล็อกให้ เราบล็อกให้ ไป ไป ไปสิ ไป เออ มันยืนมองอะไรอยู่เนี่ย เนี่ย โดนฟรีเลย โอเค เสร็จอีกหนึ่งเครื่อง เหมือนจะมี ดูซิว่าเพื่อนจะช่วยเราไหม เราจะเป็นผู้เสียสละให้เกิด ให้เพื่อนเรารอด ต้องมาดูกันนะ โอ้เพื่อนจะทางนู้นหมดเลยฮะ3คน วิ่งผ่านกันไปแล้วหนึ่ง คนหนึ่งเปิดประตู คนหนึ่งฮีล แล้วเราเหรอเพื่อน แล้วเราเหรอเพื่อน โอ้แล้วคนนั้นคือไปยืนรอหน้าประตูเลยนะ มันเข้ามาด้วยกันหรือเปล่า3คนนั้น แล้วไง คือปล่อยเราใช่ไหม ฆาตกรก็เดินวนแถวนี้ หาไปเรื่อยๆ ไม่น่ารอดแล้วฮะ โอเคครับ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดฮะ ลาก่อนทุกคน เงา ตายคนเดียวเสย ผู้ถูกทอดทิ้งอะช่างน่าสงสารเหลือเกิน นี่กูดทีม ประชดไปเลยฮะ <laughs> โอ้แต้มปั่นไฟก็แทบจะไม่ได้ปั่น หนีก็แทบไม่ได้หนี โดนฟันล้มก่อนตลอด แต้ม10,000เดียวเองฮะ โอเคครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวต้องจบเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ZeroS Gamer นะครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ